สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาแก้ไขเครื่องกรองน้ําเสียนะเครื่องกรองน้ําดื่มนี่แหละน้ําใช้นี่แหละแต่มันมันเสียไม่ไม่ใช่เครื่องกรองน้ําเสียนะเครื่องกรองน้าดื่มน้ําใช้เนี่ยเห็นไหมมันรั่วเป็นตะไคร่น้ํจาจับเต็มไปหมดเลยตรงนี้มันรั่วเพราะว่าเนี่ยวาวมันหัก วันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่มันอยู่มันอยู่ท่านี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น PVC เนี่ท่านผู้ชมเนี่ยไดเปลี่ยนเป็น PVC เป็นเหล็กเขไม่เอาเราไม่เอาแล้วมาดูกันครับว่าจะทำยังไงนะเนี่ยเตรียมอะไรไมาจรนวน้อยแล้ว นี่ยท่านผู้ชมมันอยู่นี่มันทากาวแล้วมันแก้ไขไม่ได้เราต้องตัดออกทิ้งทิ้งจะเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไปใหม่เพราะว่าที่เขาประกอบไว้มันยาววันนี้เรามาแก้ไขงานให้ให้คนที่ประกอบไว้นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เราทํามาคือเขาทํามาให้เรามใส่ให้ม้วเผาหลังจากที่เราผ่าออกเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มาตัด มันแน่นมากเอาแค่ถึงเป็นพอตุ้นต้ล่างแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนกันเพื่อจะวัดตัวเซนเซอร์ความห่างและความยาวโอ้โหความี่อิดปั๊บ คนถามบอกว่ามันยาวไปปนเกือบสอ,อเซนเลยนะไม่ได้ไ่ได้ต้ออันรก่ได้ต้องปึงไราแก้ไขไม่กระ,ระกววเพาะอาหา้กวาไปทากเกาเหอาทากเกาทำามใช้ไมค่าธรรมชาไม่ต้องทางกเก ก็ตัดออกนะครับทั้นกูช้ชม <c oughs> แล้วก็จะทากาวข้างึนก่อนบ <c oughs> างทีมันหลอกไปเรื่อยเรก็ทาเยอะๆหลอกไปเรื่อยแล้วที่เราพาวเับประกันเลื่องัวแล้วก็มาทาตัวนี้ด้วยให้น้ำยามันกินลึกๆของท่า ทืลบันถอนไม่ออกเาจะลองสวมดูนะครับท่านผชมว่ามันพอดีไหมเราจะทากาวที่หลงไอ้ทาท้านี่คือขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยไองคืออีเมดเลยไหมนี่เราก็จะทากาวเลย การเปลี่ยนาวาล์วเครื่องคลองน้ำไป,ไปนะดูนะท่านผู้ชมนะดูไว้เป็นทางความรู้นี่เสร็จก็บุญด้ว ไม่ึไม่หมดเพราะเกิดอะไรถึงเราก็จะทาสาวก็มาแบบนี้จะใส่แสงดีตรงนี้อือช่เห็นไม่ครับแายดีที่เราจะเข้าเครื่องกรองน้ำคือตัวล่างนะตัวเนี้ย วาวนุนวนวนนนนลงมาสีดังคนนี้เราก็ใสนดเลยสายมีร่นใหม่มันจะมีตัวขันวนตัวนี้ทำให้ชคดีจันเลยดีมากเราจเพิ่มก็จะใส่

ลองเปิดแล้วดูมันรั่วไหมครับถ้ามันรั่วเราก็แค่ถอดตัวนี้ยบางพันเทปใหม่แล้วใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเองลองเปิดมาเนี่ยพี่รูร้ไหมแกก็ม นี่ก็สําเร็จไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนเลยครับเจอกันคีิหน้าที่นี่แล้วก่อสวัสดีครับ